สวัสดีค่ะ
กดแล้วกด
วันนี้นะคะวิก็จะมา เสริมสวยแต่งสวยเล็กน้อยนะจ๊ะ มาทาเล็บ เพราะว่า
คุณนายใส่เสมอ
เล็บลอกแล้วนะคะ ไม่ต้องไปร้านนะคะ เพราะว่า ประหยัดยุคโควิดนะคะ
ใส่เสื้ออย่างเดียวนะคุณนาย
ไม่ใช่ ทำเองนะคะ ทำเอง วันนี้เปลี่ยนเป็นสีเทาดีกว่า จะชอบทาไม่แดงก็เทาไปเลย พี่เขียนมีสำลีไหม
ไม่มีจ้า
ขอหน่อยจะล้างเล็บอะ
ไม่มี มีน้ำยาปะ
ไม่มีเหลือเลยเหรอ
มีน้ำยาล้างเล็บเหรอ
มีค่ะ
แต่สำลีอยู่นะ
นี่ไง
ไม่เลยโทรศัพท์เอาเบอร์นี้แล้วนะ
หาสำลีแป๊บหนึ่ง
นี่อยู่พี่เกียรตินี่บอ
ยาว
ตั้งกล้องให้ตรง นิดหนึ่ง จะเลื่อนๆนิดนึงนะคะ เจอไหมเจ๊ มีไหม อ้าว จะไปหาสำลีแป๊บนึงนะจ๊ะ
มันเป็น standard ถอดประมาณ31มกรา ว้า จะหอดประมาณวันที่21หอด31ประมาณนี้ อาจจะหอดก่อนหอดหลัง
ได้สำลีมาแล้วนะจ๊ะ
เดือนหน้ากุมภาแม่นบ่ มกราบ้าที่2 เดือน
เวลาเงินปลายทาง มันจะ46 บาทเอาอะไร
ทำการล้างเล็บเลย
สองคู่
แม่นเราบอก
บ่
อ๋อนี่แบบสั่งให้เรา มันสิค่ะถ้าเขาได้ส่งฟรี
น้ำยาล้างเล็บนี่ดีมากเลยนะคะ
สมัครเป็นแอร์พี่นะเข้าแผงโคตร
บัดนี้
ซื้อที่เซเว่น
นี่สิได้เสียจักบาท
ทำให้เล็บไม่เหลือง
46 บาท46 บาท
โอเคเลยอะ
ถ้าเขามาเก็บเลยแม่นบ่
สะดวกในการพกพาด้วยนะคะ
แม่ค่ะเก็บปลายทาง
ขวดเล็กๆ
เบอร์ 066081 9936
แล้วก็กลิ่นไม่ฉุนนะ ตัวนี้คือ มันทำให้แบบล้างแล้วเล็บเราไม่เหลืองแล้วมัน สะดวกด้วย มาเสริมสวยกันนะคะ ดูแลตัวเองค่ะ ผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยนะจ๊ะ ทำใจได้
แน่ ถึงแต่สิใจอะไรบ่ ถึงแต่สิใจอะไรบ่ นั่นยืมเบอร์แน่แม่
ขอเวลา ล้างเล็บแป๊บนะคะ
750
22856
นี่ยังเขาบ่
โหเพลงนี้
เรียก
0600036
600036
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ล้างเล็บ ต่อไปเราก็จะมาเติมสีเล็บกันเลย แต่งแต้มตัวเอง ง่ายๆ
มันก็บ่ไปค่ะ มันค้าง
ทาสีเทานะคะวันนี้
สวยอยู่เป็นทรงไข่แบบ เห็นเห็นปะ นี่ค่ะฟังแล้ว ถ้ามันไก่สิได้รับกันสิมาขึ้นที่ซองนี่ แบบที่อะไรมาขึ้นที่
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอกคนต้องถามรับโทรศัพท์ของหาบ่เจอ
วิจะทาละสองรอบ
จะลืมมาสั่งไว้สักเป็นเดือน นี่ค่ะมาสั่งมาเฮ็ดเป็นแนวมันขึ้นมา
ทาง่ายๆนะคะ
เข้าไปแล้ว
ทำสวยเองได้ที่บ้านนะคะ
แล้วโดนแล้วว่าเดี๋ยวมาหอดว่า หาบุญกูมา
ทาช่วงปลายเล็บก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยทาเข้าไปข้างใน
แล้วไม่เห็นอะไรมันสมัครอะไรบ่ สมัครสิเอาเสือได้เลือก
ไม่ดี
ไม่ได้โทรศัพท์เลย
ประหยัดงบทำสวยเอง ไปทำร้านก็ร้อยอยู่นะคะ
ใส่แอมเพย์นำบ่ แอมเพย์บ่ แบมถูกก็บัญชีกรุงไทยก็ถูกเงินในบัญชี
สำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรืออยากจะประหยัดนะคะก็
ถ้าผูกไว้มันจะได้โค้ดส่งฟรีเลย
ทาเองสวยๆได้ที่บ้านได้เลยเนาะเวลาเราว่างๆ
ผูกไว้กับเฮาบ่หักก็ได้เฮาบ่อยากเก็บปลายทางหยังก็ได้ บ่ค่อยได้ใช้ดอก เป็นบางเทื่อ
มีเจแล้วสิมาบ่มื้อแรก
มาอยู่
โอ้ยเมื่อซะ
โอ้ยเบิ่ง
เรามา
<laughs> สิเมื่อบ่บ่แม่นสิอยู่บ่
เมื่อ เฮ็ดอีหยัง
ทำความสวยค่ะ
บ่หั่นเจ้าต่างเฮ็ดอีหยัง
ถ่ายวิดีโอจ้ะ
โอ้ย อิหยังดอก คิ้วเบบี้
คิ้วฉันหรือคิ้ว น้ำยาล้างเล็บพูดตรงๆดิ
ล้างเลย อ่าน่าเอง อืมก็ จบ เป็น
ทำไมแบบกล้องมันหัวขาดขาด
จะเอาเป็นเบอร์ก็ได้
อิหยังแบบอันนี้อิหยังนี่ก่อ ของเขียนขีดเขียนอิหยังเขาบ่นี่
เลยค่ะ นี่ สติ๊กเกอร์ซื่อๆค่ะ
จะเสร็จแล้ว
แจกเงินเหรอมันคือมัน
จะไปติดแผงโซลาร์เซลล์ตั้งโทรทัศน์โอตุเก่า ให้คนแบบไฟไปไม่ถึงอะนะ
อืม
คือข้างนี้วิลงเสร็จแล้วนะคะ โทนก็จะสีประมาณนี้เนาะวิชอบ ก็เสร็จแล้วฝั่งข้างนี้เหลือแค่ข้างนี้รอบที่2นะคะ
ติดโค้ดส่งฟรีแล้ว มันจะใช้ได้บางร้าน อันนี้คือแบบสินค้า9 บาทก็แบบที่เอามาลดให้ มันสิลดมื้อใดมันลดทุกมื้อมันมีหยังที่เราอยากลดนะ อยากลดทุกมื้อเลยจั่งซี้นะ 9 บาท
มาทาเล็บกันค่ะสาวๆ
ถ้าเขาเบิ่งบวกผิว กดจั่งใด เอาไปคะพวกสิว เขาเบิ่งหยังคะ
เบิ่งพวกผิว
อือฮึ
แม่นสิเบิ่งหลายอัน สั่งมาไว้ใส่
ได้ลิปจอยหาเดือนมา
ยี่ห้อนี้ดีนะคะ จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหน วสันต์
แต่เขาแอบดีมันสั่งหลายเลย
น่าจะวสันต์นะ 79 บาท แต่ว่าอยู่ได้นานอยู่นะคะ เนี่ย สีแฟชั่น
ขายหอจักรยาน จักรยานไฟฟ้า อีหลีเก่ง
ได้ เก่งหยัง
ก็จะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับ คลิปทาเล็บ สวยได้ด้วยตัวเอง ประหยัดงบด้วย
ถ้าต้องเก็บทุกมื้ออยู่บ่
ยิ่งยุคโควิดนะคะ
ช่วงนั้นมัน
ยิ่งต้องประหยัด
นี่แบบผู้ใดสั่งของอยู่มันจะมีวงเงินให้เดือนละหมื่น
ไปละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
แบบว่า จ่ายเงินไปติดห้องทุกเดือน
แค่นี้ก็ได้สีเล็บสวยๆ
ถือก่อนลงไป
ได้แล้ว ใครชอบก็ไป หามาทากันเด้อ บ๊ายบายค่ะ
ทีแล้วก็เจอกันคลิปนี้